EFM on TV.
สนับสนุนโดยสกอตคอลลาเจนโอราเสน่ห์อีกระดับ
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
จริงไหม ไม่จริงเลยค่ะ
กลับไปตามข่าวบันเทิงกันต่อค่ะกับ EFM on TV นะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก่อนที่จะไปอัปเดตเรื่องราวของข่าวบันเทิงค่ะ จริงๆแล้วสาวๆทั้งหลายเนี่ยขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับการดูแลตัวเองให้ดูดี จะทำยังไงให้ทั้งภายในและภายนอกของเรานะคะ
ค่ะ
ผิวของเราต้องดูดี
อืม
ถ้าผิวดูดีเนี่ยอะไรก็ดูดีตามไปด้วย
ค่ะ ใช่
และถ้าเกิดว่าผิวเปล่งปลั่งและเป็นประกายดูมีออร่า
ใครๆก็ต้องหันมามองเรา
ถูกต้องแล้วแต่แนะนำว่าขอเป็นออร่าแบบธรรมชาติด้วยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากมีผิวพรรณแบบนี้นะคะ ติดตามช่วงนี้ค่ะ เรามีเคล็ดลับมาฝากกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
กับ Show Your Aura โดย Scott Collagen Aura ค่ะ
ช่วง Show Your Aura โดย Scott Collagen Aura เสน่ห์อีกระดับ
วิธีดูแลผิวพรรณใช่ไหมคะ ก็ทานอาหารให้ครบ5หมู่ค่ะ แล้วก็ส่วนมากจะเสริมพวกวิตามินเสริม วิตามิน A วิตามิน C B บ้างอะไรเงี้ยค่ะ หนูว่าถ้าเราทานอาหารให้ครบ5หมู่อยู่แล้วเราก็อาจจะไม่จำเป็นแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่ทานผักบ้างขาดอันนู้นบ้างก็ควรจะกินเสริมดีกว่าค่ะ
Show Your Aura โดย Scott Collagen Aura เสน่ห์อีกระดับ
เอาละค่ะนี่ก็เป็นเคล็ดลับการดูแลผิวพรรณให้สวยเปล่งประกายนะคะขาวออร่าอย่างเป็นธรรมชาตินะคะนอกจากนี้ค่ะเรายังมีอีกหนึ่งตัวช่วยค่ะพี่ด้าที่จะมาแนะนำกันกับสกอตคอลลาเจนโอรานั่นเองนะคะที่ประกอบด้วยสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสแล้วก็คอลลาเจนเปปไทด์
ค่ะ ค่ะ
5,000 มิลลิกรัมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ โดยสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสนะคะ ก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีประสิทธิภาพที่สูงค่ะ แล้วก็ลดการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของผิวที่ดำคล้ำฝ้า แล้วก็จุดด่างดำค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูมีออร่าขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ
ค่ะแล้วก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการบำรุงผิวในสกอตคอลลาเจนโอราเนี่ยนะคะยังเสริมด้วยคอลลาเจนเปปไทด์ 5,000 อ้าวอันนี้พูดไปแล้วนี่ 5,000 มิลลิกรัมนะคะจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งจะช่วยผิวชุ่มชื้นแล้วก็ยืดหยุ่นดึงๆได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากให้เห็นผลจริงเนี่ยเขาก็มีคำแนะนำมานะคะว่าคุณผู้ชมจะต้องทานเป็นประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นเวลาทั้งหมด 30 วัน
ค่ะ
และช่วงเวลาในการดื่มคอลลาเจนแล้วร่างกายจะดูดซึมได้ดีที่สุดก็คือ 3 ชั่วโมงหลังอาหารเย็นหรือว่าดื่มก่อนนอนก็ได้นะคะ
ค่ะดูแลตัวเองให้ดูดีแบบนี้นะคะผิวสวยเปล่งประกายขาวออร่าอย่างเป็นธรรมชาติด้วยสกอตคอลลาเจนโอราเสน่ห์อีกระดับค่ะ
ค่ะถูกต้องแล้วช่วงนี้มาพูดถึงเรื่องราวข่าวบันเทิงกันบ้างล่าสุดนะคะก็มีการถ่ายภาพโปสเตอร์ซึ่งเป็นการรวม
ค่ะ
พระเอกระดับซุปตาร์เอาไว้เยอะมาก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 
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของวงการเลยนะพี่ด้า
ใช่แล้ว
เพราะว่าได้ 2 บุคคลที่ทรงอิทธิพลในวงการของเรานะคะ คนแรกพี่ฉอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยารู้จักไหมคะ
ค่ะ ค่ะ รู้จักสิคะ ไม่รู้จักได้ยังไง รู้จักอย่างดี
และคนที่2นะก็คือผู้จัดมือทองเจ้าของกระเป๋าแอมเนสอย่างพี่เอ ศุภชัยนั่นเองนะคะซึ่งเขาก็ผนึกกำลังแล้วก็ผุดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาที่มีชื่อว่าโปรเจกต์
ค่ะ
Give Me 5 Concert Rate A นั่นเองค่ะ
คอนเสิร์ตนี้นะคะ ก็ถือว่าดูในภาพค่ะคุณผู้ชมรวมเอาเหล่าบรรดาพระเอกที่เป็นซุปตาร์เอาไว้เยอะมาก งานนี้นะ สาวๆ เห็น tag team ขนาดนี้ต้องกรี๊ดกันแก้วหูแตกแน่นอนนะคะนำโดยณเดชน์ คุกิมิยะ
ค่ะ
มาริโอ้ เมาเร่อนะคะ เวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะ เคน ภูภูมิ และเจมส์ มาร์ด้วย เชื่อเลยนะคะว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นการรวม 5 หนุ่มหล่อเอาไว้ในที่เดียวกัน แล้วเมื่อวันก่อนเขาเพิ่งมีการถ่ายภาพโปสเตอร์ด้วยบรรยากาศจะเป็นยังไง เห็นแล้วแบบน้ำลายจะไหล
ค่ะ <laughs> อกอีแป้จะแตกนะคะ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวเราไปดูฟังจากการสัมภาษณ์ของพี่ฉอดนะคะ แล้วก็รวมถึงพี่เอ
ค่ะ
ศุภชัยด้วยค่ะ
เอาล่ะไปค่ะ
คือทุกคนก็ ตอนแรกที่จัดคอนเสิร์ตไปก็เคยคิดกับน้องๆ หรือว่าทีมงานว่าเอ้ยถ้าเรามีโอกาสคงได้ทำกับเอไทม์กับพี่ฉอดสักครั้งหนึ่งแล้วก็มีโอกาสพี่เอก็ได้ยกหูมาคุยกับพี่ฉอดพี่ฉอดก็เอ้ยถ้าไอเดียแบบนี้พี่ฉอดก็เลยตอบตกลงสนใจลองเข้ามาคุยดูก็เนี่ยครับพี่ฉอดก็เหมือนที่พี่ฉอดเล่าให้ฟังครับ
มาคุยกันแล้วก็เลยเป็นอย่างทุกวันนี้ ครั้งนี้ก็ถือว่ามีโอกาสไม่มากที่เราจะมีโอกาสได้ทำคอนเสิร์ตหรือทำโชว์ของน้องๆซึ่งมาในรูปแบบของนักแสดงณเดชน์จะมีแขกรับเชิญเป็นใครที่พี่อยากได้หรือเปล่านะเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็ต้องรอดูกันครับว่าจะเป็นใครครับ
อ่า
เออ
ยาย่าไหมคะ
น้องอาย่านะครับผมก็ตอนนี้ก็
เออ ก็รอดูไว้เหมือนกันว่าจะเป็นใครเหรอครับ
ไป ลองดูแล้วกันครับว่าจะเป็นใคร
ต้องบอกก่อนค่ะว่าคิวน้องๆเนี่ยกว่าจะหามารวมกันได้เนี่ยค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นอย่าหวังว่าจะแบบเพิ่มรอบเพิ่มรอบหรืออะไรได้นะคะคงต้องรีบกันหน่อย ตอนนี้2รอบค่ะ เราอยากให้คอนเสิร์ตครั้งนี้โชว์ครั้งนี้ Give Me Five เนี่ยค่ะ ถ้าใครก็ตามที่เคยรักน้องๆทั้ง 5 คนอยู่อะค่ะอยากให้เขารักน้องๆทั้ง 5 คนมากขึ้นนั่นคือโจทย์ของพวกเราเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นความสามารถของน้องทั้ง 5 คนแล้วก็ จะได้เห็นตัวตนจริงๆของเขาในหลายๆแง่มุมแล้วก็รักพวกเขามากขึ้น
โอ
เป็นไง รวมตั้วนี่
ยคือว่าอยากจะกรี๊ดนะคะแต่กลัวคุณผู้ชมหูแตกนะก็เลยแบบโอ
<laughs> นี่ คิดดูนะ
้
ถ้าเอาทั้ง 5คนมารวมตัวไว้ในบ้านอ่ะ
ย
ฉัน happy มากเลยไม่อยากออกจากบ้านเลยอ่ะ
เห็นใจสามีพี่ด้ามากเลยนะคะตรงนี้
<laughs> คอนเสิร์ตอย่าลืมไปดูกันค่ะสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ
บอกเลย
Give Me 5 Concert Rate A เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีขึ้นวันที่ 25 ตุลาคมนี้นะคะ 2 รอบด้วยกันบ่าย 2 แล้วก็ทุ่มหนึ่งค่ะที่
ค่ะ
Impact Arena
เดี๋ยวพี่ด้าหนูสงสัยเรื่องหนึ่ง
ว่า
คือว่าทำไมรวม5หนุ่มหล่อขนาดนี้แห่งยุคแต่หนูขอหาเหาใส่ศีรษะสักนิดหนึ่งทำไมไม่มีหมากปริญ
คือ หมากปรินเหรอ
ใช่
ก็ไม่งั้นก็จะเป็น Give Me Five ได้ไงล่ะ มันก็จะเป็น Give Me Six เหรอ ถูกป่ะ
คุณผู้ชมสามารถส่ง SMS เข้ามาแสดงความคิดเห็น ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ
เออ5 Give me five มันก็ต้อง5คนเด็
ไม่ใช่ก็คือหมากปริญเขาก็คือแบบเป็นหนุ่มฮอตของยุคนี้นึกออกปะ
คิวไม่ได้หรือเปล่าคิวไม่ได้
เอออาจจะเป็นได้
เออ
อ่ะครั้งหน้านะคะจะรอ give me five give me six give me seven นะคะ
อ้าว
ย้ายค่ะย้ายค่ะพี่ด้า
ย้ายค่ะไปที่ข่าวต่อไป ไปที่เรื่องราวของ
ค่ะ
Club Friday The Series ค่ะ ที่หลาย ๆ คนจับตามองนะสำหรับ Club Friday The Series 4 เนี่ย ตอนล่าสุดหรือรักแท้จะแพ้ความต้องการนะคะสำห่รับตอน
ใช
2 นี้นะคะ ที่นำแสดงโดยพี่ตู่นันทิดา เจสันยังแล้วก็น้องสายป่านด้วย
ค่ะ น้องสายป่าน อันนี้เป็นความรักตอนสุดท้ายแล้วที่จะปิดท้าย
ถูกต้อง
Club Friday The Series 4 ด้วยนะคะ
ค่ะ
แนนได้ดูตัว teaser แล้ว
โอ้โห แซ่บมาก
สะเทือนใจมาก คือมันเป็นเรื่องราวของแม่กับลูก
อ่ะคุณผู้ชมลองคิดนะ นี่คือเรื่องราวจริงที่เกิดขึ้น
ใช่
เขาประสบการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง ๆ
ค่ะ
แล้ว ทำเป็นละครหรือว่าทำเป็นซีรีส์แล้วจะเด็ดขนาดไหนอะ
ลองคิดดูว่า ถ้าเราดูปุ๊บ แล้วเราสมมุติว่าเราเป็นตัวเองอะจะรู้สึกยังไงไปดู
จะเป็นยังไง อ่ะ ไปดูเลยค่ะ
ยังคงความร้อนแรงต่อเนื่องมาจนถึงความต้องการสุดท้ายกับ Club Friday The Series 4 เรื่องเล่าจากชีวิตจริง ที่บางคนยากเกินที่จะรับได้ อย่างเรื่องราวของคุณแอร์ที่เคยเป็นกระแส Talk of the Town เพียงชั่วข้ามคืน หลังออกอากาศทางคลื่น Green Wave 106.5 FM กับเรื่องราวของแม่บังเกิดเกล้าที่ใช้สามีคนเดียวกันกับลูกในไส้ และแน่นอนว่าเรื่องนี้ได้ถูกนำมาตีแผ่เป็นเรื่องสุดท้ายของซีซั่นที่ 4 โดยได้ 3 นักแสดงนำมากฝีมือ อย่างตู่นันทิดาแก้วบัวสาย เจสันยัง และสายป่านอภิญญา มาร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวความรักสุดดราม่าชนิดสะเทือนอารมณ์สุดๆ ในครั้งนี้ค่ะ
เราไม่ได้ดูเลยนะว่าจะมีอย่างนั้นนะ
อ่าฮะ
เหมือนอะไรก็เจสันเขาก็แบบว่าเหมือนเวลาร้องเพลงค่ะคิดว่าตอนนั้นเขาก็แบบว่าตาม feel ของเขาเองเราก็ไม่รู้สึกโอเค feel ไหนก็ feel นั้นแล้วกันเนาะมาเลย
เขินไหมครับ
ไม่เขินนะเพราะไฟร้อนขนาดนั้นแล้วก็แบบว่าเหมือนกับว่าคนอยู่เยอะมาก
<laughs> ครับ
เราไม่มีเวลาเขินนะคะแล้วก็ร้อนมากด้วยนะแล้วก็มีความรู้สึกว่า
ครับ ดึกแล้วด้วย
ดึกมากด้วยขึ้นคำว่าตีแล้วนะตีแล้วนะคะตีแล้ววันนั้นเราไปอยู่ที่กองถ่ายแล้วก็เริ่มกันตั้งแต่เช้าแล้วค่ะเราตั้งแต่6
ครับอ่า ครับผม ครับ
โมงเช้ากันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนั้นเรามีความรู้สึกว่า เราอยากจะตั้งใจทำงานให้มันเสร็จแล้วซีนนี้เป็นซีนสำคัญเราก็ไปโฟกัสนะเพราะนั้นอื่นมันลืมไปหมดแล้วนะ
มันลืมไปหมดฮะ
มันลืมไปหมดละ
และอีกคนที่เรียกว่ารับบทหนักในซีรีส์ตอนนี้ก็คือสาวร่างเล็กสายป่านอภิญญา ที่ก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการแสดงอย่างเต็มที่ ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าบทบาทนี้นอกจากจะท้าทายความสามารถแล้ว ยังเป็นบทหินสำหรับเธอที่ต้องมาเชือดเฉือนอารมณ์กับผู้หญิงที่แสนดีมากๆในชีวิตจริงอย่างพี่ตู่นั่นเองค่ะ
คุณแอนนี่ยากทุกซีนเลยเพราะว่า มัน มันคือความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งที่มันอยู่ข้างในลึกๆ สังคมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาโดนอะไรมาบ้าง เขาเจออะไรมาบ้าง แต่เขายังต้องใช้ชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ย ทุกซีนทุกฉากมันก็เลยต้องแบบ ต้องลงไปขุดเอาความรู้สึกจริงๆของคนคนหนึ่งที่จะเป็นได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยยากมากสำหรับปาน โอ้มีเป็นคน nice นะคะ มีเป็นคนแบบน่ารักมาก อัธยาศัยดีมากๆ มันเลยทำให้รู้สึกว่าแบบ ตอนเล่นกับมีเราก็เวลาเราต้องทำอะไรแรงๆอะเขาเรารู้สึกสะเทือนใจอะเพราะว่าพี่ตู่ใจดี พี่ตู่แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ก็กลัวจะทำเขาเจ็บ กลัวจะทำร้ายจิตใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับ Club Friday The Series 4 ตอนหรือรักแท้จะแพ้ความต้องการ กำกับการแสดงโดยกูเอกสิทธิ์และได้เอสวรลิศเป็นผู้อำนวยการผลิต อำนวยการสร้างโดยพี่ฉอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา เรียกว่าเป็นการปิดท้ายเรื่องเล่าจากชีวิตจริงได้สะเทือนอารมณ์กันแบบสุดๆ แต่ละบทแต่ละฉากเข้าถึงอารมณ์ของเรื่องรักสามเศร้าผิดศีลธรรมที่เป็นตราบาปในชีวิตที่ถ้าเลือกได้ไม่มีใครอยากพบเจอเหตุการณ์นี้ในชีวิตจริง นอกจากเนื้อหาจะดราม่าเข้มข้นมากๆแล้วเหล่านักแสดงนำก็ตั้งใจถ่ายทอดอารมณ์ออกมาอย่างเต็มที่เพื่อให้เข้าถึงบทบาทมากที่สุด ด้านทีมงานในแต่ละส่วนก็ควบคุมดูแลอย่างละเอียดทุกขั้นตอนตลอดทั้งการถ่ายทำพูดเลยว่าแซ่บถูกใจส่งท้าย Club Friday The Series 4 นี้ได้อย่างแน่นอน
ตั้งแต่ทำ Club Friday มาเรื่องนี้ยากสุด มันไม่ได้ยากในเรื่องของนักแสดงหรืออะไร มันยากในสิ่งที่บางสิ่งเราไม่รู้คำตอบ เมื่อเราไม่รู้คำตอบเราตอบนักแสดงไม่ได้ มันก็จะแบบเราก็รู้สึกเรา เอ๊ะเราทำอะไรแต่จริงๆ ตัวคุณแอร์เขาก็ไม่รู้ไง เมื่อไม่มีใครรู้ว่าแม่ทำเพราะอะไรเงี้ย บางทีเราอธิบายนักแสดงมันจะค่อนข้างลำบากอะอันนี้คือสิ่งที่แบบเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เพราะว่า ตัวตนมีอยู่จริง เราไม่อยากเป็นฝ่ายที่แบบสาดโคลนอะ เพราะฉะนั้นแบบเราก็ต้องระวัง เมื่อระวังแบบบางทีพอพี่ตู่ถามเราเราจะบอกแนวความคิดเห็นของกูนะครับอะไรเงี้ยมันถึงยากมากเพราะเราแบบไม่สามารถจะจินตนาการไปได้สุดโต่งอะครับ
ค่ะ
อันนี้คือจุดที่ยาก
คือปัญหาจริงๆแล้วก็คือ Club Friday The Series มันเป็นเรื่องจริงอะค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่กูบอกตะกี้นี้ก็คือทุกคนที่มารับบทเนี่ยตัวตนจริงๆอะยังมีอยู่ แล้วเราก็เล่าเรื่องโดยผ่านจากคนที่โทรศัพท์เข้ามาในรายการแล้วเราก็เล่าในแง่มุมของเขาแล้วจริงแล้วชีวิตคนมันไม่ได้เหมือนนิยายค่ะมันไม่ได้จบแค่นั้นมันไม่ได้หมายความว่าแบบแต่งงานกันแล้วก็จบหรือเลิกกันไปแล้วก็จบอะไรเงี้ยมันยังมีต่ออีกเพราะฉะนั้นมันเป็นแค่ช่วงเวลาช่วงหนึ่งกับการบอกเล่าผ่านคนคนหนึ่งแล้วเราก็นำมาถ่ายทอดเพื่อให้ได้เรียนรู้ถึงประสบการณ์ซึ่งกันและกันตรงนั้นมากกว่าแต่ว่าเครียดหมดค่ะเท่าที่ทราบรู้สึกว่าผู้กำกับนี่แบบว่าไม่เคยเห็นผู้กำกับเครียดขนาดนี้มาก่อน
ใช่เป็นจริงๆ ปกติ2ตอนเราถ่าย4วันนะ เรื่องนี้ก็ถ่าย5วันคือแบบมัน หนังมัน ยากอ่ะ ยากจริงๆ ยากมาก มีอยู่2ฉากภูมิใจเสนอมากว่าจะต้องเป็นตำนาน Club Friday พี่ขอบอกพี่ทำไปเสร็จ พี่ก็หันไปบอกพี่ฉอดว่าพี่ฉอด on ได้ใช่ปะอะไรอย่างงี้ คือจะมีฉากหนึ่งเป็นฉากง่ายๆ เป็นฉากตำน้ำพริก ซึ่งพี่แบบว่า โอ้พี่ตู่ใส่เสื้อกล้าม หยิบ ไม้ตีพริกตำป๊อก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 เจสันมาอยู่ข้างๆหู อยากให้ดูเองไม่โป๊เปลือยแต่ว่าสยิวกิ้วที่สุด อีกฉาก
ข่าวว่าตอนกำกับนี่จิกเท้า
โอ้ย
จิกพื้นแตกเลยใช่ไหม
อารมณ์ประมาณลีเดียกับก้อยจูบปากกันกลับบ้านนอนเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีฉากหนึ่งเป็นฉากที่ ตัวคุณแอร์เข้าไปเจอแม่กับตัวสามีเขาแบบอะไรกันอยู่เลยก็แบบ พี่ตู่ว่าเกิดมาตั้งแต่ทำการแสดงมาพี่ไม่เคยเล่นแบบนี้เลย
แล้วแบบตอนนั้นก็ไม่มีนะเนี่ย
เพิ่ม บุญเพิ่มตลอดก็เพิ่มตลอดไม่เคยให้ลดเลยก็มีสองฉากนี้แหละที่เราบอกว่า ถ้า on air ได้เราจะโอเคอ่ะ
เราก็กำลังลุ้นอยู่เหรอ
เหรียญมีสองด้านนะคะทุกอย่างมีสองแง่มุมเสมอเพราะฉะนั้นความรักอาจจะเป็นเรื่องสวยงามสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนมันอาจจะเป็นเรื่องโหดร้ายหรือว่าเป็นเรื่องน่ากลัวได้นะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างใน Club Friday มันเป็นเหมือนห้องเรียนเราพูดกันอยู่เสมอค่ะ Club Friday เหมือนห้องเรียนเล็กๆห้องหนึ่งที่หลายๆคนได้มาแชร์เรื่องราวประสบการณ์กันแล้วก็เราเรื่องแบบนี้อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตเราหรือเราไม่เคยคาดคิดว่ามันจะเกิดแต่ใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งสิ่งแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของใครบ้างและพอถึงวันนั้นเราก็หวังว่าสิ่งที่ Club Friday หรือว่า Club Friday The Series ก็ตามถ่ายทอดออกมาเนี่ยคงจะทำให้หลายๆคน สามารถที่จะรับมือกับอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นในชีวิตในเรื่องราวของความรักได้เป็นอย่างดีขึ้นตรงนั้นคือสิ่งที่เราอยากให้เป็นแล้วก็จะดีใจมากๆถ้าเรามีส่วนได้ช่วยแบบนั้นบ้างนะคะอย่าลืมติดตามค่ะอยากให้บอกว่าอยากจะบอกว่าแซ่บมากจริงๆตอนนี้
ยังไงก็อย่าลืมติดตามเรื่องราวความรักจากชีวิตจริงสุดเข้มข้นใน Club Friday The Series 4 ตอนหรือรักแท้จะแพ้ความต้องการซึ่งจะเสนอให้ได้ชมกันเป็นเรื่องสุดท้ายของซีรีส์นี้แล้ววันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคมนี้ห้ามพลาดเวลา 2 ทุ่ม 15 นาทีถึง 3 ทุ่ม 15 นาทีทางช่องวันและรีรันวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มทางช่อง Green Channel ค่ะ
ดูมากค่ะก็ติดตามดูได้
นี่ถ้าใครเห็นโต๊ะนะคะตอนนี้เป็นรอยหมดแล้วนะคะควรขอยืมคำพี่ตู่มาใช้ได้ไหมแบบ feel ไหนก็ feel นั้นอะมาเลย
สำหรับ Club Friday ตอนนี้นะคะก็จะเริ่มให้คุณผู้ชมได้ดูการตอนแรกคือในวันพรุ่งนี้ทางช่องวันนะคะ3 ทุ่มเป็นต้นไปส่วนใครที่ดูไม่ทันวันศุกร์ไม่เป็นไรค่ะติดตามทาง Green Channel ของเราได้นะคะวันเสาร์1 ทุ่มตรงนะคะเดี๋ยวตอนนี้เบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะมีเรื่องราวข่าวบันเทิงกันอีกเรื่องราวของพอสลันแล้วก็รวมถึงพี่หนุ่มแหม่มด้วยที่โดนขโมยรถยนต์
ได้ข่าวว่าเราจะมีโฟนอินด้วย
ถูกต้องเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันกับ EFM on TV ค่ะ
ค่ะ
รู้หรือไม่ Did you know
วันนี้ฝนมีคำถามมาฝากผู้ชมทางบ้านนะคะคำถามฝนก็คือ ฝนเกิดวันที่เท่าไหร่คะข้อแรก 20 มิถุนา ข้อ 2 18 สิงหาค่ะและคำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ 1 ค่ะ วันเกิดวันที่ 20 มิถุนาค่ะ
สนับสนุนโดยสกอตคอลลาเจนโอราเสน่ห์อีกระดับ
EFM on TV.